รูปทรงนะฮะสามร้อยหกสิบองศานะครับ งานสวยนะครับ แล้วก็เป็นรอกตัวหนึ่งที่หมุนเนียนมือมากๆนะครับ ขนาดนะฮะ กำลังเหมาะมือนะครับ ครับก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาในเรื่องของรอกนะครับ นะฮะ ก็ไม่ได้มารีวิวแขนหมุนนะครับ อันนี้คือตัวสั่งเสริมพิเศษมานะฮะ เป็นแขนจิกนะครับ นี่นะครับวัตถุประสงค์นะครับ ก็คือรอกเบสทรงหยดน้ำนะฮะ SEASIR นะครับ Cast เอ็กซ์ ทู นะฮะ หรือรุ่นสองของ SEASIR Cast X นะครับ นะครับ ตัวนี้นะฮะ สเปคข้างกล่องกระดาษนะครับ เขาบอกว่าจุสาย พี อี สอง นะฮะ ได้หนึ่งร้อยสี่สิบเมตรนะครับ พี อี สาม ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ สามจุดห้า ได้หนึ่งร้อยเมตรนะฮะ นะครับ เบรกเป็นคาร์บอนนะฮะ จุดประสงค์ของรอกตัวนี้นะครับ ที่ผมเอาเข้ามาเนี่ยไม่ได้เอามาตีเหยื่อปลอมนะฮะ แต่ผมจะเอาไปใช้งานนะครับ light jigginng นะฮะ กับงานทะเลเบาๆนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตัวรอกกันนะครับ นะครับ แล้วส่วนตัวนี้นะฮะ ผมจะเปลี่ยนเป็นแขน jig นะฮะ คือรอกตัวนี้วัตถุประสงค์ของผมอ่ะคือจะเอามาตกปลาทะเลโดยตรงเลยนะครับ ไม่ได้เอามาตีเหยื่อปลอมนะฮะ เอาเป็นงาน jig นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอ่ามันจะเหมาะกับงาน jig ไหมนะครับ นะฮะ เป็นการรีวิวรอกมาในตัวด้วยนะครับ แล้วก็ เราจะผ่าดูข้างในกันด้วยนะครับ ว่าระบบกลไกเขาเป็นยังไงนะฮะ นะครับ ไหวหรือไม่ไหวนะฮะกับงานทะเลนะครับ โอเคครับ ตามไปพร้อมๆกันครับ นะฮะ ก็ตัวรอกนะครับ หลายๆท่านก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันไปบ้างแล้วนะฮะ สำหรับ SEASIR Cast เอ็กซ์ ทู ตัวนี้นะครับ อ่านะฮะ ตัวรอกนะครับ เป็นสีเทาดำนะฮะ นะฮะฝาข้างตี SEASIR นะครับ ปุ่มปรับหน่วงนะฮะ นะครับ spool นะครับ แล้วก็ roller นะฮะ นะครับ นะฮะ เป็นทรงกรวยนะฮะ นะครับ รองรับสายเบียดนะครับ ซ้ายขวานะฮะ นะครับ ออกแบบมาได้ดีนะครับสำหรับเรื่อง roller นะฮะ ครับ นะฮะแป้นกด free spool นะครับ มียางรองนะฮะ แต่ก็ค่อนข้างจะลึกไปนิดนะฮะ นะครับ ปรับคอ spool นะฮะ มีเสียงคลิกนะครับ ปรับเบรกมีเสียงคลิกนะครับ แล้วก็สำคัญนะฮะที่ขาดไม่ได้สำหรับรอกหยดน้ำพศนี้นะครับ คือสัญญาณเสียงปลาลากนะฮะ ดังลั่นๆนะครับ นะครับ knob นี่ไม่มีลูกปืนแน่นอนนะฮะแต่ knob ตัวนี้ผมแขนหมุนตัวนี้รวมทั้ง knob ชุดนี้นะครับผมไม่ได้ใช้นะฮะยังไงเดี๋ยวผมก็เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ การหมุนค่อนข้าง smooth นะฮะ นะครับ อันนี้เป็นระบบปรับแม่เหล็กนะฮะ ตอนนี้เป็นการถอดฝารอกนะครับก็ ใช้วิธีเลื่อนนะฮะ ป๊อปนะฮะฝาจะเด้งออกแต่เป็นรุ่นที่เด้งแล้วไม่หลุดนะครับ นะครับ ฝาจะค้างอยู่กับที่นะฮะ นะครับ แล้วก็เอาสปูลออกมาได้เลยนะครับ นะครับ ลูกปืนเป็นลูกปืนที่แต่งมาแล้วนะครับ จากโรงงานนะฮะ นะครับ นะครับ รวมทั้งที่ฝาปรับหน่วงนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับ ไม่ทราบว่าจะหมุนท่าไหนให้มองกันเห็นชัดๆนะฮะอันนี้นะครับ นะฮะ อ่าการใส่การถอดนะครับ ง่ายๆนะครับ นะครับให้ดูรูปทรงนะฮะ ใครจะซื้อไปตีเหยื่อปลอมนะครับ สบายๆนะฮะ สวยงามนะครับ นะครับ นะครับรูปทรงนะฮะสามร้อยหกสิบองศานะครับ งานสวยนะครับ แล้วก็เป็นรอกตัวหนึ่งที่หมุนเนียนมือมากๆนะครับขนาดนะฮะ กำลังเหมาะมือนะครับถ้าเทียบกับมือนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเรา ไปดูภายในกันนะครับว่าระบบภายในเป็นยังไงนะฮะและสำหรับผมเองนะครับที่จะเอาไปใช้งาน light jig นะฮะ ไหวหรือไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเราไปดูระบบเบรกนะครับระบบสัญญาณเสียงนะครับ สองจุดนี้ที่สำคัญมากนะครับแล้วก็ชุดเฟืองนะครับชุดยกนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะรอเลยนะฮะเดี๋ยวไปตามดูกันนะครับ อ่านะครับ เรามาต่อกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ถอดออกมาหมดแล้วนะฮะ นะครับให้ดูที่ กงล้อเบรกก่อนนะครับ ก็เป็นตัวที่เขาทำสัญญาณเสียงนะฮะคือบิวมาในตัวเลยนะครับ ที่เวลาหมุนมีเสียงนะฮะไม่ได้ใช้ตัว อ่าเป็นสปริงกดกรีดเสียงเหมือนแต่ก่อนนะครับ นะฮะ นะครับ สำหรับกงล้อเบรกเนี่ยนะฮะก็เป็นวัสดุนะครับพลาสติกนะฮะ นะครับ ไม่ใช่อลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยสปริงกดนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นแป้นกดนะฮะ นะครับ แล้วก็พวกแหวนต่างๆนะครับก็จะมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะฮะ ต่อมานะครับที่ปุ่มปรับคอสปูลนะฮะก็บิวสัญญาณเสียงมาในตัวเลยนะครับ นะครับก็ทำออกมาได้สวยงามนะฮะ นะครับ มาถึงเสานะฮะ ผมมองว่าน่าจะเป็นวัสดุอลลอยนะครับ ไม่ใช่สแตนเลสนะฮะ งานเหมือนชุบแข็งมาเรียบร้อยนะครับ ไม่มีลูกปืนประคองนะฮะใช้เป็นบูทแทนนะครับ ก็ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะฮะ นะครับ ถ้าใครจะเปลี่ยนนะฮะ อ่าตัวนี้โตนอกเก้ามิลนะครับ นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะเดี๋ยวผมดูความหนานะฮะ อ่าหนาสามนะครับ โตห้านะฮะ นะครับสำหรับใครจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ก็เปลี่ยนง่ายๆนะครับเป็นคลิปเกือกม้าล็อกนะฮะ นะครับ อ่าตัวนี้นะครับก็สำหรับเสานะฮะนะครับ อันนี้เป็นชุด สัญญาณเสียงนะฮะก็ถือว่าให้มาดีนะครับเป็นแบบรุ่นกรีดนะฮะรุ่นนี้น่าจะทนนะฮะ นะครับ ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผ้าเบรกนะฮะที่ให้มาทั้งหมดสี่แผ่นนะครับ นะครับ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดนะครับ นะฮะหรือเรียกกันว่า เอช ที ร้อยนะฮะแต่ตัวนี้น่าจะเป็นสองร้อยนะครับเพราะมันละเอียดนะครับ นะครับ แต่ค่อนข้างจะบางนะฮะ ศูนย์จุดห้า มิลนะครับ ก็ให้มานะทั้งหมดสี่แผ่นนะครับ สบายๆนะครับอันนี้เป็น pinion gear นะฮะ ก็งานเป็นทองเหลืองนะครับ นะครับงานกัดกลึงมาก็ถือว่าผ่านนะครับ อาจจะดูๆแล้วไม่ค่อยจะเรียบร้อยเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ได้นะครับเวลาหมุนมันก็เนียนมือนะฮะ นะครับ อันนี้เป็นชุดเฟืองขับนะครับ วัตถุดิบก็เป็นทองเหลืองนะฮะ นะครับ ก็มีทั้งความหนาความโตนะฮะใช้ได้เลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นลูกปืนคอเสานะฮะ เป็นชุดอุปกรณ์ทั่วไปนะครับสำหรับลูกปืนการตีกลับนะฮะ นะครับ ก็เป็นชนิด นะครับ หกพินนะฮะก็คือมีหมอนลูกปืนอยู่หกเม็ดนะครับ นะครับ ลูกปืนนะฮะตรงตัวปรับคอสปูลด้วยนะครับ นะฮะวัตถุดิบนะครับ ผมมองดูแล้วก็น่าจะเป็น พลาสติกนะฮะเกรดดีนะครับ ตัวเรือนนะฮะ มาต่อกันที่ตัวรอกนะครับชุดยกนะฮะชุดเตะนะครับ นะครับ มีเสริมนะฮะ นะครับ นะครับ เสริมเหล็กนะฮะ เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ชุดกดดัมบาร์นะฮะ ก้านนะครับเป็นเหล็กนะฮะ นะครับข้ามมาจนถึงฝั่งนี้เลยนะฮะ โดยที่ตัวแป้นเนี่ยเขาจะมีน็อตยึดนะครับไม่ไม่ทราบว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะฮะ นะน็อตยึดตัวแป้นอยู่ด้านในนี้นะครับ ยึดอยู่กับคานเหล็กอีกชั้นหนึ่งนะฮะ นะครับ แล้วก็มีลูกปืนนะครับ หนึ่งเม็ดนะฮะ อยู่ตรง pinion gear นะครับ นะ มาฝั่งฝาปรับแม่เหล็กนะฮะ ฝั่งนี้มันจะถอดยากนะครับ ไม่ทราบว่าจะมองเห็นกันชัดหรือเปล่านะครับ นะครับ นะฮะลูกปืนก็จะอยู่ในนี้นะครับ โดยรวมก็ที่ผมดูดูแล้วก็เป็นรอกที่น่าใช้ตัวหนึ่งนะฮะ ทีนี้ว่าจุดประสงค์ของผมเนี่ย ผมจะเอามาตกในสไตล์ jigginng นะครับ เดี๋ยวเราประกอบเสร็จนะฮะ ตอนใส่แขนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะฮะ แขนก็คือตัวนี้นะครับ นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะลองเทียบสเปคสายให้ดูด้วยนะครับ จุดประสงค์ผมจะใช้สายแค่สาย พี อี หนึ่ง นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอประกอบคืนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนเปลี่ยนมือหมุนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาเข้าถึงเรื่องอมือหมุนแล้วนะฮะ เป็นแขนจิกที่ผมสั่งมานะครับ ยี่ห้อก็ตามนี้เลยนะฮะ นะครับ ผมจะสั่งมาเป็นรุ่นที่มีตัวถ่วงนะฮะ เพราะจุดประสงค์ที่ผมจะเอาไปจิกเนี่ย ผมจะเน้นมันต้องตีด้วยนะครับ ถ้าเราไปใส่แขนเดี่ยวเนี่ย เวลาตีเนี่ย แป้น free spool เนี่ย มันจะดีดกลับได้นะฮะ นะสำหรับแขนจิกตัวนี้ดีนะฮะ ดูความลื่นนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการใส่คู่กับเจ้าตัว SEASIR นะครับ Cast เอ็กซ์ ทู ตัวนี้เลยนะฮะ บอกตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าจุดประสงค์คือเอามาใช้งานจิกนะฮะ ไม่ได้ใช้ตีเหยื่อปลอมนะครับ นะฮะแขนเป็นอลูมิเนียมนะครับ knob ก็เป็นอลูมิเนียมนะฮะ ที่สำคัญนะครับ ลื่นปลื้ดเลยนะฮะเขาใส่ลูกปืนมาให้ด้วยนะครับ นะครับ ก็รอกก็ได้ประกอบเอาไว้เรียบร้อยนะฮะ นะครับ อ่า เรื่องหนึ่งนะฮะ สำหรับใครที่จะเปลี่ยนแขนจิกนะครับ นะครับ เสานะฮะ จะเป็นขนาด ห้า นะครับ คูณ แปด นะครับ นะครับ ซึ่งเป็นไซส์มาตรฐานนะฮะ ทั่วๆไปของรอก bait casting ทรงหยดน้ำนะครับ แล้วก็แขนหมุนตัวเนี้ยก็จะเป็นไซส์ ห้าแปด เหมือนกันนะครับ นะฮะ มันจะใส่กันได้พอดีนะครับ เห็นไหมฮะ ลงนี่เป๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวใส่เสร็จแล้วเรามาดูกันนะครับว่า รอกตัวนี้นะฮะ เอามาทำเป็นรอกจิกจะหล่อไหมนะครับ หรือใครจะเอาไปใส่นะฮะ เป็นแบบ แขนจิกเดี่ยวก็ได้นะครับ มันก็จะได้กว้างขึ้นอีกนะฮะ นะครับเขาทำกันมาแบบพอดีนะฮะ นะครับ เป็นไงครับ สวยงามนะฮะ นะครับ เมื่อเราใส่แขนจิกแล้วนะครับ ครับ สวยงามเลยนะครับทีแรกผมกะจะหาสีส้มนะฮะแต่มันเป็นแขนเดี่ยวนะครับเลยต้องเอาสีแดงมาแทนนะครับ นะครับ ก็เป็นรอกอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าใช้นะฮะนะครับขนาดก็กำลังเหมาะมือนะฮะเอามาใส่กับสาย พี อี หนึ่งนะครับ นี่ก็คือสาย พี อี เบอร์หนึ่งนะฮะที่ผมจะเอามาใช้นะครับนะครับ diameter เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก มิลลิเมตรนะฮะ นะครับ อี หนึ่ง ของ จี แม็ก นะครับ ก็เป็นสองม้วนต่อกันนะฮะความยาวก็สองร้อยเมตรนะครับซึ่ง น่าจะเพียงพออยู่แล้วนะครับ สบายๆนะฮะสำหรับสาย พี อี หนึ่ง นะครับ เมื่อเอามาประกบคู่กับคันนะฮะ ก็เข้ากันดีนะครับ ต่อไปก็จะมีการเทสรอกนี้กับงานทะเลด้วยนะครับก็คอยติดตามรับชมกันต่อนะฮะในเทปต่อๆไปนะครับ สำหรับการรีวิวรอก เบสนะฮะ jigginng นะครับ ก็ได้เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ แล้วพบกันใหม่เทปหน้านะครับ มีรอกตัวไหนเข้ามาอีกนะฮะมีรอกดีๆเข้ามาอีกนะครับผมก็จะมาผ่าให้ชมกันเหมือนเดิมนะฮะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ